อุ้ม Channel
สวัสดีค่ะทุกคน อุ้มค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาทำอันที่ดังๆใน TikTok เนาะก็คือเราจะมาลองยืดผมด้วยว่านหางจระเข้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่น ก็คือเราเล่น TikTok ไปแล้วเขาเห็นเขายืด ผมเราเป็นคนก่อนอื่นก็คือเราเป็นคนผมฟูนะคะ ทุกคนก็คือวันนี้เราก็เลยอยากจะลองยืดดูว่ามันจะได้ผลไหมเพราะว่าเราเห็นไหมนี่ผมเรามันจะหยิกๆฟูๆนิดนึง นี่นะผมเรามันเป็นแบบนี้ เป็นฟูๆหยิกๆแล้วก็ผมเราก็เสียด้วยแล้วเขาบอกว่ายืดแล้วมัน ยืดแล้วมันสินุ่มมันบ่เขาก็เลยอยากหัวมันสินุ่มบ่เบิ่งผมเฮา เห็นบ่เนี่ยผมมันเป็นจังซี่ เห็นไหม อันนี้คือเขามัดผมไว้เขา ครูบ่ให้อันนั้นนะเห็นบ่ ผมเขามันเป็นจังซี่ นี่มันถึกแดดมันเนี่ยเห็นบ่ผมมองตรงนี้มันจะแตกๆไปนิดนึงเห็นไหมนี่ตรงนี้มันแตกไปนิดนึงนี่แหละเราก็เลยมันแล้วมันก็ไม่ค่อยนุ่มเราก็เลยอยากให้มันนุ่มด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปตัดว่านหางจระเข้กันเลยเนาะ โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้ว นี่ว่านหางจระเข้เขาปลูกไว้เขาบ่ฮู้ว่าสิเอาไปเฮ็ดหยังเขาก็เลยจะมาทดลองกันเนาะ เดี๋ยวเราตัดกันเลยเนาะ อันนี้คือเขาเมื่อกี้ เขาย้ายโอ้เมื่อกี้คือเขาออกเลยเดี๋ยวเอาออกไปปลูกอีกกระถางอีกสองกระถางเพราะว่ามันเน่ามันอัดกันหลายแล้วมันเน่าไหม เดี๋ยวเขาจะตัดเอามันไป คือปลูกไว้ตะกี้ว่าสิเอามาทาหน้าบัดนี้ สิวหน้าแพ้ง่ายบักยางคักสิวขึ้น ก็เลยแบบทาหยังบ่ได้จักเที่ย ก็เลยเซาใส่ไปก่อน เนาะ มันก็น่าจะบ่แพ้หรอกมั้งเดี๋ยว เราจะเอาไป ซักหลายๆตัดแบบออกหลายๆเลย แล้วเขาก็จะได้ ตัดหมองมูที่มันเน่าออกน้ำเพื่อจะให้มันแตกกันเพื่อจะมันบ่เน่า โอเคนี่นะคะทุกคนที่เราตัดแล้วนี่เนาะเดี๋ยวเราจะเอาไปล้างกันเลยนะ ได้เยอะมากเดี๋ยวเราไปล้างแล้วก็เอาไปปะ เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวขอตัวไปล้างก่อนนะเดี๋ยวเราจะเอาไปปอกกัน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้แล้วเนาะนี่ เดี๋ยวเราจะมาปอกกันเลย เราจะมาปอกกันเลยเนาะ เขาบอกว่าปอกจังซี่ ของเขามันต้นหน่อยมันก็สิปอกให้มันเป็นชิ้นเลยวะ นี่นะทุกคนมันเป็นแบบนี้เนาะนี่ เราใส่ถ้วยแบบนี้ เราจะไปปั่นดีกว่า อันนี้ก็คือแบบใน TikTok ก็คือเขาเบิ่งอัน แบบเขาก็มีติดตามไว้เขาก็สิพวกที่เขาติดตามไว้เขาก็สิ อัน TikTok เขาก็สิแนะนำอันที่เขามักแม่นบ่มาให้เขาเบิ่งตลอดแม่นบ่ของเขาก็มีตั้งแต่พวก K-pop แม่นบ่ผู้ชาย พวก K-pop BTS ก็เซเว่น พวกอาสโตอิหยังสิแล้วอันนี้มันก็โผล่เข้ามาแบบมันดังจังใดบุมันก็โผล่เข้ามาแบบ มันฮิตใน TikTok จังซี่ เขาเห็นเขาก็แบบเขาก็อยากยืดผมเขาก็แบบมันก็มีบางเทียที่มันโผล่เข้ามาแบบ เป็นแนวยืดผมเป็นน้ำยาแบบจังซี่เขาก็บ่มีเงินซื้อเขาก็เลยแบบอันนี้เขาก็โผล่เข้ามาปุ๊บเขาก็เลยว่าเขาสิมาเฮ็ดเขาสิมาทดลองเบิ่งว่ามันสิเฮ็ดได้อีหลีบ่แหมเขาก็อยากรู้กัน แต่บางคนเขาก็บอกว่า มันกินบ่ดีเขาก็บ่ฮู้กันว่ามันสิเป็นจั่งใดว่า ตอนนี้มันก็เป็นกินแบบ กินตอนนี้เขาทนได้แต่อีกต่อไปบ่ฮู้ว่าสิทนได้บ่ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ปอกเสร็จแล้วนะนี่ เห็นไหม เดี๋ยวเราขออนุญาตเอาไปปั่นก่อนเนาะเดี๋ยวเราก็ ค่อยมาดูตอนปั่นเสร็จ เดี๋ยว เราคิดว่าเราขออนุญาตเอาไปปั่นแล้วก็ไปสระผมมาก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอน ใส่ผมเลยก็แล้วกันเดี๋ยวเราไปสระผมแล้วก็ไปปั่นอันนี้ก่อนแล้วกลับมาเจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบายเอา ผมเราก่อนค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็สระผมมาแล้วเนาะเดี๋ยวเราขอเช็ดหัวเขาก็สิเอาหัวให้มันแบบ บ่เปียก โอเค ได้แล้วนี่ เห็นบ่ มันก็เห็นแต่มันขาวๆเขียวๆ มันเป็นฟองๆเดี๋ยวเราเอามาใส่กันเลย อันนี้เอาไปปั่นแล้วมันเป็นฟองเราเอามาใส่เลยเนาะ คันว่ะทุกคนบ่คันบ่ เราคันไหม โอเค อีก20 นาทีมาเจอกันนะคะทุกคน อีก20 นาทีเดี๋ยวเราจะไปล้างออก โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันเนาะ ทุกคนตอนนี้เราก็จะมาล้างผมกันเลยนะคะ ครบ 20 นาทีแล้วนะคะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะจะว่าคำเนาะเสร็จแล้ว อาบน้ำแล้วแล้วเขาก็จะมาเป่าผมให้มันแห้งกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเราขอ ปั่นให้มันโอเวอร์แมน เซตให้ผมมันหมาดก่อนแล้วเขาค่อยสิปั่นเขาจะมาใส่ครีมบำรุงอย่างก่อนเลยเขาสิเป่าเลยโอเคเดี๋ยวเขาสิมาเบิ่งว่ามันสิ นุ่มขึ้นบ่ บายเบิ่งมันเป็นจังไดบุกแข็งๆสัก มันต่างจากอันนั้นเลยเด้อบุเห็นบ่ เบิ่งที่ละ แข็งมากเลยนี่เห็นไหมมันแข็งมันแบบ อาจจะเป่าแล้วมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้เดี๋ยว เขาสิเป่ากัน เซตให้มันหมาดก่อน
Oh no!
ดูสิ ก็จัง แจ็คสเปโร่ อย่างก็ ขึ้นอหย่างมันหนังอหย่างที่มันเฮ็ดผมทรงแบบนี้ไหม ผู้ชายสมัยก่อนที่มันเฮ็ดแบบ เซอร์แบบโอ้เลิศ <laughs> มันบ่ทันได้แห้งเลยแต่เฮาขอหวีก่อนจักหน่อยเด้อ เบิ่ง ฟูแท้ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างแล้วเลย เป่าผมแห้งแล้ว แต่บ่ทันได้แห้งคักนี่ เดี๋ยวเราขอหวี ดูสิ มันจะแบบ มันก็ เบิ่งมันติด แม่นบ่ มันมียางขาวๆติดนำก็ติดกับผมแตกไปเลย แม่นบ่วะ มันจะแบบนุ่มขึ้นแมน มุกไปปลายมันก็จะนุ่มขึ้น ก็จะบ่แตกมันก็จะนุ่ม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 ขึ้น มันก็จะนุ่มขึ้นเนาะ มันก็จะนุ่มขึ้น ผมแตกปลายเฮ็ดจั่งใดว่าผมมันค่อยสิเซาแตกปลาย แต่ก่อนก็รีดคือเก่า ข้อยฮู้อยู่ว่ามันรีดมันแตกปลายย้อน นี่ผมมันก็ตรงอยู่เด้ มันตรงกว่าเก่านิดนึง นิดเดียว แต่มันก็นุ่มๆ นุ่มๆ หรือว่าตรง ตรงอยู่นะ สรุปก็คือตรงแหละ ตรงกว่าเก่า ทุกคนเห็นบ้านเฮาบ่ ขึ้นไปเทิงเฮือนเมื่อกี้เห็นเฮือนเฮาบ่ นี่ ถ้าผู้ใดอยาก ถ้าคนติดตามฮอด เดี๋ยว เฮือนเฮาบอกว่า โอ้ย โอเค ได้แล้ว จะทรงผมดีๆ โอเค ทุกคน ถ้าคนติดตามฮอด 1,000 คน 1,000 คน เราจะเปิดบ้านให้ดูดีกว่า ขอเวลาเก็บเฮือนก่อนเนาะ 1,000 คนก็ห่างไกลอยู่นะ เดี๋ยวเฮา คนติดตามฮอด 1,000 คน เดี๋ยวเฮาจะเปิดเฮือน 100 ปีให้เบิ่ง ประมาณ 100 ปีแล้วล่ะ อายุเฮือนหลังนี้ เฮือนไม้ เกือบ 100 ปีแล้ว ตั้งแต่พ่อใหญ่ ตั้งเพิ่นซื้อต่อพ่อใหญ่มา 100,000 แม่นแหละ เฮือนหลังนี้ หลังนี้แหละ นี่ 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 เดี๋ยวเฮาสิเปิดให้เบิ่ง ถ้าทุกคนอยากเบิ่งกัน เผื่อมีคนอยากเบิ่ง เฮาสิเปิดให้เบิ่ง เฮาก็ให้เบิ่งคือกัน ว่าเฮือนนี่ก็โดนแล้วประมาณ ก็ 100 ปีคือจั่งเพิ่นว่าแหละ มันโดนแล้ว เฮือนไม้แบบไหม้หมดโต สังกะสีกับน้ำย้อยป๊อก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 ลงมาหมดแล้ว <laughs> โอเค สรุปก็คือผมมันก็นิ่มขึ้นเนาะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊ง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  อย่าลืมกดกระดิ่งให้นำเด้อ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์นำเด้อ กดแชร์นำเด้อ กดติดตามพร้อม ห้ามลืมเด็ดขาด โอเค ใครที่บ่ทันได้กดก็อย่าลืมกดกันนะ ฝากกดแหน่เด้อ บ๊ายบาย